กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ มีงบมา สองพัน ก็ ไปเล่น กันเลยดีกว่า อ่า วันนี้ขอ ขอเท่าไหร่ดีเอาขอเท่าไหร่ขอสิบไปเลยดีไหม ขอสิบไปเลย วันนี้เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย ไปฮะตัวแรกมาแล้ว
Ah, that's not what a gentleman.
พระราชาหน่อย ว่าไง ว่าไงจ๊ะ โอ้โหไม่ได้ฮะ ไม่ได้ว่ะ เอ้ยพระราชินีมาฮะ แหลมเลยแหลมเลย เอ้ย เอ้ย ทุบดิทุบดิ แตกไหมเนี่ย ไม่แตกเว้ยไม่แตกเว้ยเอาใหม่เอาใหม่ อัศวิน ไอ้ยี่สวยงามแล้วก็จะไม่ได้ละ ระเบิดหน่อย ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ เออน้องตายมาพี่หมีว่าไง พี่หมีว่าไง อือไม่ได้ไม่ได้ว่ะ เออ ตัวนี้ เอ้ยได้นี่หว่าโอ้โห ไม่ได้ตอนไหนวะน่ะ เออพี่หมีมา เม่นหน่อย ราชินีก็ได้มา ว่าไง ว่าไง โอ้โหไม่ได้เว้ย เอาหน่อยดีเอาหน่อยดีโอ้โหไม่เข้าให้เลยวะ พระราชา ไอ้ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนั้น โอ้โห ไม่ได้เว้ย เอ้ยสวย ขออีกตัวได้ไหม ไม่เข้าเลยเว้ยไม่เข้าเลยเว้ย โอ้โหไม่เข้าอีกแล้ว นะ แม่หนาเกิน หนาเกิน อ่า เอ้ย ไม่คุ้มค่าไม่คุ้มค่าเลย โอ้โหพ่อครัวยังแข็งอ่ะ ยังแข็งอ่ะ ไอ้ยี่สามร้อยมาจิ้งจอก อัศวินหน่อย ว่าไง เอ้ยได้มาดิได้มาดิ ขอพระราชาหน่อยดิพระราชาสักตัว ขอสักตัว ว่าไง อือเรียบร้อยมา มา กู้คืนหน่อยกู้คืนหน่อย วันนี้ใส่สุดเลยนะเอาให้สุดเลยนะวันนี้ ต้องได้ครับต้องได้ไม่ได้ก็หมดฮะ สองอย่างไม่มีอะไรมาก นะ พระชินี โอ้โหไม่ได้ มาเปลี่ยนห้องเลยอ่ะเปลี่ยนห้อง เอาให้สุดเอาให้สุด ว่าไง ว่าไง โอ้โหแม่งตีพร้อมกัน แต่มันได้นะ เฮ้ย เออระเบิดเข้าหน่อย เข้าหน่อยดิเข้าหน่อยดิอัศวินมาหน่อย อือหือ เออ แข็งโป๊กว่าไงเอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิแตกหน่อย ยังไง พี่หมีว่าไง โอ้โหไม่ได้เอ้ย ได้พระราชามา ขออีกตัวนะขออีกตัวให้ได้กำไรหน่อยเว้ย
I will defend my king to the death.
ยังไง โอ้โห ไม่เข้าเลยวะ ให้มันคุ้มๆหน่อยดิวะ พี่หมีว่าไง พี่หมีว่าโอ้โห โคตรเศร้า พระราชินี แตกหน่อยแตกหน่อย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้จริงเหรอไม่จ่ายจริงเหรอ โอเคพอดีกว่าวันนี้หัวร้อนเลย เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ